โอ้ลูกสีงามดิ
เนี่ย
ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมา บ้านของคุณครูไก่นะครับอยู่อำเภอละหานทรายครับ เขาบอกว่าหมาออกลูก7 ตัวแล้วครับคุณครูครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับใส่ก็ดูหมาหน่อยนะ
เบบี้เบบี้ไม่เอา
โอ้ให้ทำบ้านให้อยู่เลย <laughs> นี่ครับคุณแม่หมา
คุณแม่หมา
สีขาวนะ
ค่ะ
ใช้ลูกเขา
นี่ค่ะ
เดี๋ยวผมไปมุมนู้นนี่เดี๋ยวมองเห็นนะ
มามุมนี้
ออก7 ตัวเลยเหรอครับ
7 ตัวค่ะ
โอ้โหมันบ่วิ่นบ่แม่มันนี่ครับผม
ค่ะ
เข้าใกล้ได้ไหมอันตรายนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ครับโอ้นะครับเพิ่นออกลูก7 ตัวครับ มี
สีน้ำตาล
ลายขาว อันนี้พันธุ์อะไรครับ
พันธุ์พื้นบ้านค่ะ
พันธุ์พื้นบ้านนะครับนี่ครับ ลูกออกมาจากมือแล้วครับนี่
เมื่อวานนี้ค่ะ
นี่ครับออกมาเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ
นี่แม่หมาก็คงจะเพลียอยู่เนาะ
ค่ะ
ดูแล้วนี่ครับ
ค่ะ
คือบังเอิญว่าของเยอะ <laughs> ทำที่ให้อยู่เลยนะครับนี่ครับมีลูก7 ตัวนะครับกำลังน่ารักนะครับ
7 ตัว เพิ่งออกเมื่อวาน
แล้วก็ต้องเลี้ยงดูกันไปใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ
มีกี่ตัวหมาทั้งหมดนี่ครับ
หมา ของเก่า8ค่ะอันนี้มา75ค่ะ
75 ตัว
ไม่15
โอ้15 ตัว
ข้างหลังบ้านอีก
ข้างหลังบ้านอีกนะครับแต่ตัวนี้ออกลูก7
ค่ะ
ตัว
แล้วก็แมว12ตัว
มีแมวอีก12 ตัว
ค่ะ
เป็นภาระต้องเลี้ยงดูเขา
ค่ะ
นี่ครับ
เดี๋ยวพาไปถ่าย พาไปถ่ายหมาพิการ
ตอนนี้ออก 7 ตัวครับออก 7 ตัวหมาพิการก็มี
ค่ะหมาโดนรถชน
หมาโดนรถชนนะครับ
ผ่าตัดหมดตั้งหลาย
คุณครูนี่จะเป็นคนรักสัตว์นะครับเป็นคนที่ขี้เหลือตนสัตว์ขี้สงสารสัตว์นะครับ หมาแมวไก่ใครมีคนมาฝากจะรับอีกไหมครับคุณครู
รับค่ะ
คุณครูยังรับอีกนะครับโอ้ ยังไม่ยอมนะครับยังไม่ยอมเดี๋ยวก็ตามไปดู
เดี๋ยวพาไปดูค่ะ
อีกครับ วันนี้ก็
เมื่อก่อนเป็นร้านอาหารมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ไงทีนี้เราไม่ได้ทำร้านอาหารแล้วทีนี้มันก็เลยมีเดี๋ยวเชิญน้องกัน
ครับ อ๋อ ครับเดี๋ยวเราไปดู เมื่อก่อนเป็นร้านอาหารต่อไปจะเป็นที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว <laughs> นี่ครับ นี่พูดแซว กันสนุกสนุกนะครับ
โอ้ได้
เราไม่ซีเรียส
กัดเนาะ มีพึ่งด้วย
อยู่ด้านนี้ครับ
ค่ะ นี่วิ่งไปเมื่อกี้ตัวนึง ถ้าตอนเย็นอ่ะเขาจะ
เอาแต่หมาแมวเนาะ
ได้ค่ะ
หมาทั้งหมดนี้เกือบ20 ตัว
ค่ะ
แมวอีก15 ตัว
ค่ะ
อ๋อนะครับ
นี่ค่ะ
อ๋อนี่ครับ อ๋อเป็นทำเป็นที่อยู่ให้เขาเลย
ใช่ค่ะ
ก็ดีนะครับจะได้คนมาจะได้ไม่กลัวครับ โอ้นี่ครับ อ๋อเป็นบ้านหมานะนี่
อันนี้เขาพิการค่ะ
อ๋อตัวนี้เหรอที่ว่ารถชนเขา
ใช่รถชนค่ะ รถชนพิการ
อ๋อแล้ว
หมูป่า
ขาเลยเสียเลย
ค่ะไอ
หมูป่า
อันนี้หมิงหมิงอันนี้มดแดงมดอันนี้มดดำไหนมดแดงอยู่ไหนนี่มดแดง
หมูป่าหมูป่า เอา น้องตัววิ่งข้างล่างนี่ชื่อมดแดง
หลบแล้ว กลัว มดดำ
มดดำ
มดแดงนี่ไหนมดแดงไปไหนสงสัยมุดไปตรงนู้นเลย
อันไอ คนที่ขาไอหมาตัวที่ขารถชนน่ะชื่อสิงโต
ชื่อหมีภู
หมีภู
ค่ะ
นี่ครับ
ชื่อหมีภู
ถ้าเรียกชื่อเขาก็เงียบนะ
ค่ะ
หมีภู
หมีภู
หมีภู นี่ครับ
<laughs>
อันนี้น้องมดดำ
อันนี้หมิงหมิง
หมิงหมิงนะครับ
อันนู้นมดดำ
มดดำอยู่ข้างในนู่น
มดแดงมดแดงวิ่งไปสงสัยหลบแล้วมดแดงขี้กลัว
ครับ หมาเขาก็มีชื่อเขาเวลาเราเรียกชื่อเขาเขาก็
ค่ะ ค่ะมดแดง
จะไม่เห่านะครับนี่ครับเราจะทำที่ให้อยู่
ใช่มดแดงหลบแล้ว หลบเข้าไปในท่อแล้วค่ะ
หลบแล้วกลัวนะครับ
เหม็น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 เยี่ยวปะ
ไปนี่ครับนี่ครับเป็นหมา
ค่ะ
อยู่ในคอกนี้กี่ตัวนะครับครู
หกค่ะ
6 ตัวนะครับ ในคอกนี้นะครับ
แล้วก็อยู่ข้างนอกอีกข้างนอกเขาก็จะอยู่ดูแลบ้าน
ครับผม
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็มีช่างมาทำความสะอาดที่บ้านด้วย
ใช่
ตัดต้นไม้นะครับเป็นที่ที่ร่มรื่นนะครับ ปรับปรุง นี่ครับ
ลงเรื่องเกิน
ครับแต่ก่อนเป็นร้านอาหารแล้วครับครูครับ
นะคะ
แต่ก่อนเป็นร้านอาหารใช่ไหม
เป็นร้านอาหาร จัดประชุมจัดอะไรได้
อ๋อ อ๋อดีมากเลยนะครับเนี่ย
ไหนคะ
ดีมากเลยเนาะ
แต่มันไม่ค่อยนั่นแมวตัวหนึ่งค่ะ
อ๋อ
แมวคือเขาย้ายบ้านไปแล้วเขาไม่เลี้ยง
ครับ
เขาก็เลยมาอยู่
ครับอันนี้ก็เป็นร้านอาหารเก่านะครับ
หมูป่าค่ะอันนี้หมูป่า
อ๋อ หมูป่าอ๋อนี่ชื่อหมูป่า
ค่ะ
นี่ครับนอนอยู่นี่ นี่ครับตอนนี้ไม่ทำมาเหรอครับคุณครูร้านอาหารนี่
ก็
หรือว่า
ว่าจะเอาไว้จัดเป็นที่ประชุม
จัดประชุมใช่ไหม
พวกเรานี่แหละ
อ๋อดีมากนี่ครับ ที่สวยครับร่มรื่นครับ
อ๋อ <laughs> แต่ยังรกอยู่
ร่มรื่นแต่ยังรกอยู่ก็ค่อยๆปรับปรุงไปเนาะ
ค่อยปรับใหม่นี่ เอามาทำแต่งต้นไม้ใหม่ค่ะอ้าวหนูถ่ายรูปหน่อย
มันถึงมาถูกแล้วล่ะมันเห็นหมดแล้วล่ะครับ นี่ครับก็ปรับปรุงครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวนี้คุณครูขายอะไรอยู่ครับเนี่ย
ไม่ได้ขายค่ะ
ไม่ได้ขายอะไรเตรียมไว้เฉย
ค่ะ ก็ทำใหม่โครงการวัวนั่นแหละ
แต่สถานที่สวยนะ
<laughs> แต่มันต้องมาก
เป็นประชุมได้เนาะกว้างยาวไปนู่นเลยครับบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติ
ค่ะจะประชุมได้ค่ะ
แบบรกๆนะครับ
<laughs> ยังรกๆอยู่
แบบรกๆครับคุณครูไก่นะครับ
เขาทิ้งไว้นาน แต่โควิด
อยู่อำเภอละหานทรายเนาะ
ค่ะ
อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ใช่ ติดถนนใหญ่
มาง่ายครับ
ค่ะ
ตรงข้ามอะไรบ้านหนองตะแอก
บ้านหนองตะเอก
ตรงข้ามบ้านหนองตะแอกนะครับ นี่ครับ เลยโรงเรียนรัชดา
ข้างวัดป่า
ละหานทรายมานิดเดียวนะครับอยู่ทางซ้ายมือนะครับถ้าเรามาจากทางออกจากตัวเมืองอำเภอละหานทรายมา1 กิโลนะครับอยู่ซ้ายมือเราในบ้าน เป็นคนรักสัตว์นะครับรักหมารักแมวนะครับ อดีตท่านก็เป็นคุณครูนะครับ คุณครูสอนที่ไหนนะอาจารย์
เกษียณแล้วค่ะ
นี่ครับร้านชูใจปะนะแต่ก่อนเป็นร้านอาหารนี่แหละครับ แมวอยู่ไหนแล้วครับแมว
แมวมันหลบหมดแล้วค่ะ
อ๋อมันไปหมดแล้ว
ตอนนั้นน่ะมันมีไอ้ต้นไม้ที่พี่ยังไม่ตัดน่ะเขาก็จะอยู่บนหลังคาไง
อ๋อ
นี่พอพี่ตัดออกน่ะเขาน่าจะหลบอยู่แถวแถว
หาหลบตามร่มตามอะไรเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามีคนมาขอใช้สถานที่หรือว่ามาจัดสถานที่นี้ได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
จัดประชุมรีทิศเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
ได้ ได้
แต่ผมว่าได้นะบรรยากาศเกิดอะไรก็ดีนะผมว่านะ
เดี๋ยวพอเก็บกวาดทำความสะอาด
ใช่
ตกแต่งอะไรมันก็โอเค
เพราะว่าผมชอบโต๊ะชอบอะไรนะครับ
อ๋อค่ะ
มันเป็นไม้แล้วมันดูสวยไม่กล่องแกกไง
ธรรมชาติ ค่ะ
มันดูแข็งแรง
ขึ้นไปดูข้างบนนั่นก็ได้ค่ะ
ใช่มันดูแข็งแรงดี
ค่ะ
นี่ครับดูดิครับโต๊ะแต่ละตัวครับราคาโอ้โหไม้ครับดูครับ ผมเป็นคนชอบไม้นะครับนี่ครับดู ถ่ายให้ดูครับ ทำเป็นที่ประชุมเล็กๆหรือว่าทำนู่นนะครับยาวไปนู่นนะครับ
จัด meeting
จัด meeting ได้เลยนะครับ ประชุมงาน ได้เต็มที่เลยมันอยู่ในที่โล่งนะครับ แต่โกนเสียงดังยังไงก็ได้ครับเนี่ยดูแล้ว นี่ครับผมชอบโต๊ะมากเลยครับดูโต๊ะแผ่นนี้ครับเนี่ย ประเมินราคาได้ไหมเนี่ย
นานแล้ว
ครับโอ้โหไม้อย่างดีครับเนี่ยดูดิ
ค่ะ นั่นตัวนู้นก็สวยตัวตรงกลาง
แต่ ผมชอบไม้มากเลยเห็นปั๊บสะดุดตาเลยครับไม้นี้
อ๋อ
ไม่ใช่ไม้ปูนนะครับเนี่ยไม่ใช่ไม้เทียมนะของแท้
ไม้จริง
นี่ครับฟังเสียงครับ
นู่นค่ะ ไอตัวนู้นเนี่ย
เก้าอี้
ตัวกลางสองตัวนั่นก็โอเค
แน่นปึ๊ก สุดยอดมากเลยครับสนใจก็มาได้นะครับเนี่ย ต่อคุณครูไก่นะครับ นี่ครับอำเภอละหานทรายนะครับตรงข้ามกับบ้านหนองตะแอก แต่ก่อนเป็นร้านชื่อร้านชูใจนะครับมาท่านจะเห็นป้ายอยู่
ตรงนี้ก่อนลูก
ผมชอบโต๊ะนั่งแข็งแรงสบายๆนะครับ